สวัสดีครับผมจองเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ ฝนตกเต็มเมื่อคืนเลยครับ อรุณสวัสดิ์นะครับตอนเช้า FC ทุกท่านที่น่ารักนะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ FC ทีมหลังบ้าน แล้วก็ FC เด็กๆเก่งสีขานู่นครับผมลงเรียบร้อยเมื่อคืน ดูแต่เล่นแต่น้ำฝนเล่นแต่น้ำ บุญรอด ตกกับผมเมื่อคืนตกหนักมากๆแล้วก็เช้านี้ก็เนี่ยครับยังไม่ยึดที ดีครับเมื่อวานตอนเย็นนะเก็บของเก็บไร่หมดแล้วนะครับ เก็บล้างเก็บเอามาไว้ด้านในนะ ไม่งั้นเละครับผม เหนื่อยกันนะครับผมเนาะ เสร็จงานเสร็จการนะครับพอเองแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งอะไรกันนอนหลับคือเหนื่อยผู้นาย นกมวนแล้วกันเหนื่อย <laughs> มีอ่านนะครับนึกถึงบ้านเรานะครับมีอ่านมีไรเนาะเพราะ เสร็จงานเสร็จใจก็เหนื่อยครับผม หมดแรง นี่เรียบร้อยเด็กๆไปแต่คืน ที่จริงไม่ปล่อยก็ได้นะครับแต่ว่ากลัวว่าฝนมันตกหนักอันที่จริงก็นอนได้ครับผมที่พื้น ไม่ได้เปียกเนาะ โทษทีนะครับ FC ที่ว่าไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับผมนะ ไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยครับโทษทีครับ ยุ่งแล้วก็เหนื่อย มาเหนื่อยไหมครับแต่งานก็คืออ่านนู่นทำนู่นทำนี่นะครับผมนะ ไม่ได้ตอบคอมเมนต์แล้วเมื่อวานก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยครับผม กรองมาเกินกับผู้ใดเป็นนี่ <laughs> FC ก็ไปดูช่องอื่นแล้วกันครับผม แต่ก็ตัว FC นะครับถูกตานะครับที่ว่าคอมเมนต์มาลุงเดียไม่ได้ตอบปกติคือตอบมาหมดทุกคอมเมนต์นอกจากว่าคอมเมนต์ที่ว่า กวนๆก็จะไม่ตอบครับ เสร็จสับไปแล้วนะครับวันเกิดจะลองวันเกิดอวยพรให้น้องนะครับวันคล้ายวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ กลับเข้าสู่สภาวะปกติ น้องก็จะมีงานมินิเล็กๆอะไรบ้างนะครับผมนะแล้วก็มี ได้นั่งได้อะไรบ้างนะครับ แต่พักผ่อนนะครับเสร็จสับ จากงานเลย สวัสดี FC ต่างประเทศนะครับ เจ้าไม่ได้หวัดดีกันหลายวันแล้ว แล้วก็หวัดดีครับว่าเจ้ากับ FC ชาวใต้ทุกคนนะครับผมเนาะ อะไรมันรอดนะ เล่นแต่กับน้ำฝนมานี่มาเร็วมา ไหนดีๆอ่ะ ฮะ ไหนดีๆไหนดีๆฮะ มานี่มา หมูวันก็ไม่ตื่นดีนะตื่นแล้วนะครับแต่ว่ามันออกไปไหนไม่ได้ครับผม ไปฉี่ไม่ได้ครับ ฝนตกไม่หยุด ทีนี้ตอนข้าวไม่ต้องห่วงกับได้น้ำเลย ชาวนายิ้ม พายุนะครับก็ประกาศยังไม่หมดทีนะ ที่มาจรวดไม่ทราบว่าจะได้ทำไหมนะครับวันนี้ดูสภาพเลย แต่วันก่อนนะครับเพราะว่า ลุงเนี่ยบอกไม่น่าได้ทำป่าเป็นน้ำ เนี่ยสภาพแบบนี้ครับวันก่อนอยู่ๆแรงครับ แล้วก็แดดออกแล้วฝนไม่ตกเลย นี่ครับ แต่ถ้าฝนหยุดก็ทำได้ครับผมเพราะว่ามันเท การก่อดินแล้วครับทีนี้ พอลุ่มต่อหม้อได้เสร็จสับไปแล้วนะครับกลบไปแล้วทั้งฝนตกก็ไม่มีปัญหาเนาะ แต่ถ้าฝนหยุดอ้ายนี่พอการพวกนี้เทได้ครับผมข้าวแบบเนาะ แต่ว่าแต่มันจะยึดให้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับ บรรยากาศน่านอนกับ FC เสร็จสับไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันคล้ายวันเกิดนะครับจะลงอวยพรให้น้องอุ๋งอิ๋งแล้วกันน้องก็โตมาอีก หนึ่งก้าวก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ18เริ่มเข้าสู่ ผู้ใหญ่วัยรุ่น เต็มตัว วัยหนุ่มแล้วครับ18 ปีบริบูรณ์ นี่น้องก็โตขึ้นมาอีก หนึ่งก้าวนะครับผมเนาะ แล้วก็ขอให้น้องเติบโต กับเส้นทางนี้นะครับ ไปยิ่งๆ ดังเปรี้ยงปร้างไปอีกนานๆครับผม ชีวิตจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมเนาะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็คุ้มครองน้องด้วยนะครับผมนะ ไม่ว่าในการทำงานในการเดินทางกันได้ก็แล้วแต่นะครับผม มีภัยพานได้มากันกายเด็ดขาดนะครับผมเนาะ เรา ลูกหลานเราก็อวยพรได้แค่นี้นะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม